เสียงปลายปากกาขูดลงบนกระดาษดังก้องไปทั่วห้องที่เงียบสงัดมือของเธอสั่นเทาเล็กน้อยขณะกดน้ำหนักลงไปที่ลายเซ็นสุดท้ายหยดน้ำตาหนึ่งหยดร่วงหล่นลงบนเอกสารสีขาวสะอาดน้ำหมึกสีดำซึมกระจายเป็นวงกว้างอย่างช้าช้ามันคือเครื่องหมายจุดจบของชีวิตคู่ตลอด5 ปีที่ฝั่งตรงข้ามของโต๊ะไม้สักทองอันหรูหราชายผู้ได้ชื่อว่าเป็นสามีนั่งมองด้วยรอยยิ้มเย็นชาที่มุมปากเขาเลื่อนซองจดหมายบางตอนมาตรงหน้าเธอบอกว่าเป็นเงินก้อนสุดท้ายสำหรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอไม่แม้แต่จะเหลือบตามองมันหญิงสาวลุกขึ้นยืนอย่างช้าช้าเสียงขาเก้าอี้คูดกับพื้นหินอ่อนดังแสบแก้วหูเธอหันหลังให้กับความหรูหราที่เคยเรียกว่าบ้านเดินออกไปโดยไม่หันกลับมามองแม้แต่ครั้งเดียวสายฝนเทกระหน่ำลงมาทันทีที่เธอก้าวพ้นประตูรั้วเหล็กดัดความหนาวเหน็บกัดกินลึกไปถึงขั้วหัวใจเสื้อผ้าที่เปียกปอนลู่แนบไปกับลำตัวที่สั่นเทาขาวลือแพร่สะพัดไปทั่วสังคมไฮโซอย่างรวดเร็วราวกับไฟลามทุ่งทุกคนต่างหัวเราะเยาะผู้หญิงที่ถูกทิ้งขว้างราวกับของเล่นไร้ค่า3 วันต่อมาแสงแดดแผดเผาลงบนลานจอดเครื่องบินส่วนตัวของสนามบินนานาชาติอดีตสามียืนถือแก้วแชมเปญราคาแพงด้วยความมั่นใจลายล้อมด้วยผู้คนในแวดวงชั้นสูงที่มาร่วมงานเขากำลังรอต้อนรับนักลงทุนปริศนาระดับโลกเพื่อเซ็นสัญญาธุรกิจทันใดนั้นเสียงคำรามของเครื่องยนต์ก็ดังสนั่นไปทั่วฟากฟ้าลมกันโชกแรงพัดพาฝุ่นตลบจนผู้คนต้องยกมือบังหน้าเงาทะมึนขนาดใหญ่ทาบทับลงบนฝูงชนที่ยืนรออยู่เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวรุ่นใหม่ล่าสุดสีดำสนิทจอดลงจอดอย่างสง่างามตราสัญลักษณ์รูปสิงโตสีทองบนหางเครื่องบินสะท้อนแสงแดดเจิดจ้ามันคือตราประจำตระกูลมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของทวีปที่ใครๆต่างเกรงขำกลิ่นน้ำมันเครื่องจางจางลอยมาแต่จมูกผสมกับกลิ่นน้ำหอมราคาแพงเสียงเครื่องยนต์ค่อยๆเบาลงจนเหลือเพียงความเงียบงันที่น่าอึดอัดบันไดเครื่องบินข้อยอยอกางออกอย่างนุ่มนวลพรมแดงกำมะหยี่ถูกปูลงมาจรดพื้นรันเวย์คอนกรีตรองเท้าส้นสูงสีดำประดับเพชรวูบวาบคู่หนึ่งก้าวออกมาแต่พื้นเสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นดังก้องเป็นจังหวะที่มั่นคงและทรงพลังฝูงชนทั้งหมดกั้นหายใจโดยไม่รู้ตัวแก้วแชมเปญในมือของอดีตสามีร่วงหล่นลงพื้นเสียงแก้วแตกกระจายดึงสติของทุกคนให้กลับมาแต่สายตาของเขายังคงเบิกกว้างจ้องค้างอยู่ที่บันไดเครื่องบินหญิงสาวผู้ก้าวลงมาไม่ใช่ภรรยาที่แสนอ่อนแอและน่าสมเพชคนเดิมชุดเด็ดไหมสีแดงเพลิงที่เธอสวมใส่ปลิวไสวไปตามแรงลมอย่างงดงามเธอยกมือเรียวสวยขึ้นถอดแว่นกันแดดสีดำออกอย่างช้าช้าดวงตาคู่คมกริบจ้องมองตรงมาที่เขามันไม่ใช่สายตาแห่งความเจ็บปวดหรือการร้องขอความเมตตาอีกต่อไปริมฝีปากของเธอเหยียดยิ้มที่ทำให้เลือดในกายของเขาเย็นเฉียบาด ชายชุดดำร่างสูงใหญ่จำนวนนับสิบคนก้าวออกมาจากเงามืดของตัวเครื่องบินพวกเขายืนล้อมรอบกายเธอไว้อย่างรวดเร็วและเป็นระเบียบ บรรยากาศรอบบริเวณเปลี่ยนเป็นความตึงเครียดจนแทบขาดใจ เสียงซุบซิบที่เคยดังเซ็งแซงเงียบกริบลงในทันทีราวกับมีใครมากดปุ่มปิดเสียงของโลกใบนี้ อดีตสามีพยายามขยับริมฝีปากที่แห้งผาก เขาต้องการตะโกนถามว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน แต่เสียงของเขากลับถูกกลืนหายไปในลำคอ ความสั่นไหวที่ปลายมือลามขึ้นมาถึงหัวไหล่ เขาทำได้เพียงยืนมองเธอเดินตรงเข้ามาเสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นรันเวย์ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆทุกจังหวะการก้าวเดินเต็มไปด้วยความสง่างามและอำนาจเธอเดินผ่านหน้าเขาไปโดยไม่หยุดชะงัก สายตาของเธอไม่ได้จับจ้องที่ใบหน้าซีดเผือดของเขาอีกแล้ว ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าฉาดใหญ่กลางที่สาธารณะ กลิ่นหอมเย็นยะเยือกจากตัว เธอทำให้ขนลุกซู่ไปทั้งตัวทิ้งไว้เพียงกระแสลมแรงที่พัดผ่านร่างอันไร้เรี่ยวแรงของเขา ทันใดนั้นชายวัยกลางคนในชุดสูทสีเทาก็ก้าวเข้ามาขวางหน้า เขายื่นเอกสารปึกหนามาที่ระดับสายตาของอดีตสามีกระดาษเนื้อดีสีขาวนวลถูกเปิดออกอย่างเชื่องช้า ดวงตาของชายหนุ่มเบิกโพลงแทบถลนออกมานอกเบ้าเมื่อเห็นชื่อของอดีตภรรยาปรากฏอยู่บนบรรทัดบนสุดในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่คนใหม่ที่เขาต้องก้มหัวให้ มือที่จับกระดาษสั่นเทาจนไม่สามารถควบคุมได้ เอกสารสำคัญร่วงหล่นลงสู่พื้นคอนกรีตอย่างหมด สภาพเสียงกระดาษพลิกไหวตามแรงลมฟัง ดูคล้ายเสียงหัวเราะเยาะเหงื่อก้านเม็ดใหญ่ผุดพายขึ้นเต็มหน้าผากของเขา ความร้อนระอุของแสงแดดไม่อาจเทียบได้กับความร้อนรุ่มในอก เธอหมุนตัวกลับมาเผชิญหน้าเขาอีกครั้งอย่างช้าๆรอยยิ้ม มุมปากของเธอหายไปเหลือเพียงความเรียบเฉยที่น่ากลัวเสียงหวานที่เขาเคยรำคาญบัดนี้แปรเปลี่ยนเป็นน้ำเสียงทรงอำนาจ เธอขยับริมฝีปากเอ่ยคำพูดเพียงไม่กี่คำออกมา แต่กลับดังก้องกังวานไปทั่วโสตประสาทของทุกคนในที่นั้น บริษัทของคุณตอนนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของฉัน โดยสมบูรณ์แล้วประโยคนั้นเปรียบเสมือนค้อนปอนที่ทุบลงกลางศีรษะอย่างจังเขาพยายามจะอ้าปากโต้เถียงเพื่อรักษาหน้าและศักดิ์ศรีแต่กลับพบว่าลำคอแห้งผากจนไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาเลขาคนสนิทของเขารีบวิ่งเข้ามากระซิบที่ข้างหูด้วยความตื่นตระหนกแจ้งข่าวร้ายว่าธนาคารทุกแห่งเพิ่งประกาศระงับวงเงินสินเชื่อทั้งหมดโลกทั้งใบของเขาเริ่มหมุนเคว้งคว้างอย่างรุนแรงภาพเบื้องหน้าเริ่มพร่ามัวสลับกับชัดเจนด้วยอาการวิงเวียนสิ่งสุดท้ายที่เขาเห็นคือแผ่นหลังของเธอที่กำลังเดินจากไปพร้อมๆกับขบวนรถลีมูซีนสีดำขับที่เคลื่อนตัวมารอรับอย่างรู้ใจทิ้งให้เขายืนโดดเดี่ยวท่ามกลางเศษซากของความพ่ายแพ้ ประตูรถลีมูซีนปิดกระแทกเสียงดังสนั่นตัดขาดความสัมพันธ์กระจกติดฟิล์มดำสนิทค่อยๆเลื่อนขึ้นปิดบังใบหน้าของเธอเงาสะท้อนบนกระจกรถเผยให้เห็นเพียงใบหน้าที่บิดเบี้ยวของเขาขบวนรถหรูเคลื่อนตัวออกไปอย่างรวดเร็วและนุ่มนวลทิ้งฝุ่นควันจางๆให้ลอยคุ้งอยู่ในอากาศล้อเล่าเขาได้สติขึ้นมาเมื่อเสียงยางล้อบดกับถนนเงียบหายไปความโกรธแค้นและสับสนพุ่งพล่านขึ้นมาจุกแน่นที่หน้าอกเขากระชากกุญแจรถสปอร์ตจากมือลูกน้องด้วยความเกรี้ยวกราดเสียงเครื่องยนต์รถสปอร์ตคำรามลั่นราวกับสัตว์ป่าบาดเจ็บเขาเหยียบคันเร่งจนมิดเพื่อไล่ตามขบวนรถปริศนานั้นไปเป้าหมายคือตึกกอฟ้าใจกลางเมืองที่เป็นอาณาจักรของเขาหรืออย่างน้อยก็เคยเป็นของเขามาก่อนหน้านี้ภาพตึกสูงเสียดฟ้าปรากฏขึ้นในสายตาด้วย ความพร่ามัวรถของเขาเบรกเอียดเสียงดังสนั่นที่หน้าทางเข้าบริษัทพนักงานรักษาความปลอดภัยรีบวิ่งเข้ามาด้วยสีหน้าตื่นตระหนกแต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยปากห้ามปรามเจ้านายที่กำลังคลุ้มคลั่งเขาวิ่งตรงไปยังลิฟต์ผู้บริหารด้วยลมหายใจที่หอบถี่ตัวเลขดิจิทัลสีแดงบนหน้าจอลิฟต์เพิ่มขึ้นอย่างเชื่องช้าหัวใจของเขาเต้นรัวแรงจนแทบจะทะลุออกมานอกเสื้อสูทเสียงสัญญาณลิฟต์ดังขึ้นเมื่อถึงชั้นบนสุดประตูลิฟต์โลหะสีเงินวาวเปิดออกสู่โถงทางเดินกว้างความเงียบผิดปกติปกคลุมไปทั่วทั้งชั้นผู้บริหารไม่มีเสียงพนักงานคุยกันหรือเสียงพิมพ์งานเหมือนทุกวันมีเพียงเสียงรองเท้าส้นสูงที่คุ้นหูดังมาจากห้องประชุมใหญ่เขากลั้นใจผลักประตูไม้สักบานหนาหนักเข้าไปอย่างสุดแรงภาพที่เห็นเบื้องหน้าทำให้เขาต้องหยุดชะงักราวกับถูกสาปเก้าอี้ประธานที่หัวโต๊ะซึ่งเคยเป็นที่นั่งประจำของเขาบัดนี้ถูกจับจองโดยหญิงสาวในชุดสีแดงเพลิงคนนั้นเธอหมุนเก้าอี้หนังสีดำขับหันมาเผชิญหน้าเขาอย่างช้าๆปลายนิ้วเรียวยาวเคาะลงบนโต๊ะไม้ขัดเงาเป็นจังหวะสม่ำเสมอเสียงเล็บกระทบไม้ดังก้องกังวานในความเงียบที่น่าอึดอัดกรรมการบริหารทุกคนนั่งก้มหน้าหลบสายตาด้วยความหวาดกลัวไม่มีใครกล้าเงยหน้าขึ้นมาสบตากับอดีตประธานที่กำลังยืนตะลึงความเย็นจากเครื่องปรับอากาศเสียดแทงผิวหนังจนเจ็บแปบกลิ่นกาแฟขมป่านย้อยคลุ้งผสมกับกลิ่นเหงื่อแห่งความตึงเครียดเธอประสานมือวางไว้บนโต๊ะด้วยท่วงท่าของนางพญาผู้ชนะสายตาของเธอกวาดมองไปที่หุ้นส่วนคนสนิทที่สุดของเขาชายคนนั้นตัวสั่นเทาและรีบเลื่อนแฟ้มเอกสารสีดำไปข้างหน้ามันถลายไปตามความยาวของโต๊ะประชุมจนมาหยุดอยู่ตรงหน้าเขาตัวอักษรสีทองหน้าปกเขียนคำว่าการโอนหุ้นทั้งหมดเธอเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่เฉียบขาดบาดลึกเส้นซาถ้าคุณยังอยากเหลือที่ซูกหัวนอนในคืนนี้เขาก้มลงมองเอกสารตรงหน้าด้วยดวงตาที่แดงก่ำและผ้ามัวเส้นเลือดปูดโปนขึ้นตามขมับด้วยแรงอารมณ์ที่พุ่งพล่านจนถึงขีดสุดมือหนากำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อฝ่ามือจนเลือดซิบความเจ็บปวดแล่นเลี้ยวขึ้นมาแต่ไม่อาจเทียบได้กับความอับอายที่ได้รับเขาเงื้อมือขึ้นหมายจะปัดแฟ้มเอกสารนั้นให้กระจัดกระจายไปพ้นทางแต่เสียงสัญญาณเตือนภัยแหลมสูงก็ดังแทรกขึ้นมาขัดจังหวะทันทีหน้าจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่บนผนังห้องประชุมสว่างวาบขึ้นภาพที่ปรากฏบนจอทำให้เขายืนแข็งทื่อราวกับถูกแช่แข็งในก้อนน้ำแข็งมันคือภาพตู้เซฟลับที่ซ่อนอยู่หลังรูปภาพในห้องนอนส่วนตัวของเขาประตูเหล็กหนาของตู้เซฟถูกเปิดอ้าออกจนเห็นความว่างเปล่าภายในเอกสารลับบัญชีดำและหลักฐานการฟอกเงินทั้งหมดหายไปอย่างไร้ร่องรอยเขาหันควับกลับมามองหญิงสาวตรงหน้าด้วยความหวาดกลัวสุดขีดเธอหยิบปากกาด้ามหรูสีทองขึ้นมาหมุนเล่นในมืออย่างใจเย็นดวงตาคู่คมกริบจ้องลึกเข้าไปในดวงตาที่สั่นระริกของเขาก่อนจะเอ่ยประโยคที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนตกลงสู่เหวลึกที่ไม่มีก้นอย่าบังคับให้ฉันต้องส่งไฟหลักฐานพวกนี้ให้กรมสอบสวนคดีพิเศษตอนนี้เลย เขาทั้งสองข้างของเขาอ่อนแรงจนทรุดฮวบลงกับเก้าอี้ตัวเก่ามือที่เคยแข็งกร้าวบัดนี้สั่นเทาจนแทบประคองปากกาไว้ไม่ได้ หยาดเหงื่อเย็นเฉียบไหลย้อยลงมาตามสันกรามที่ขบแน่นจนปวดร้าวเขาหลับตาแน่นเพื่อข่มความเจ็บปวดที่แล่นพล่านไปทั่วหัวใจปลายปากกาจรดลงบนช่องลายเซ็นอย่างเชื่องช้าและหนักกึ้งเสียงขีดเขียนเบาเบาฟังดูเหมือนเสียงกรีดร้องของอนาคตที่ดับวูบลงเธอเอื้อมมือมาดึงแฟ้มเอกสารกลับไปทันทีที่เขาเซ็นเสร็จรอยยิ้มเยาะเย้ยผุดขึ้นที่มุมปากของเธอเป็นครั้งสุดท้ายทันใดนั้นประตูห้องประชุมบานใหญ่ก็ถูกเปิดออกอีกครั้งชายร่างสูงสง่าในชุดสูทสั่งตัดพิเศษก้าวเข้ามาในห้องด้วยท่าทีคุกคามกลิ่นยาสูบราคาแพงที่คุ้นจมูกทำให้เขาต้องเงยหน้าขึ้นมองด้วยความตื่นตระหนกแสงไฟในห้องตกกระทบใบหน้าคมเข้มของผู้มาใหม่จนเห็นได้ชัดเจนเขาคือมหาเศรษฐีลึกลับผู้เป็นเจ้าของตราสัญลักษณ์สิงโตสีทองคนนั้นชายผู้นั้นเดินเข้ามาโอบไหล่เธอไว้อย่างแสดงความเป็นเจ้าของก่อนจะล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อสูทด้านในอย่างใจเย็นเขาโยนซองจดหมายยับยับซองหนึ่งลงตรงหน้าอดีตสามีมันคือซองเงินชดเชยอันน้อยนิดที่เขาเคยโยนให้เธอเมื่อไม่กี่วันก่อนเสียงกระดาษกระทบโต๊ะดังก้องท่ามกลางความเงียบงันชายหนุ่มผู้มาใหม่ก้มลงกระซิบด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำที่น่าขนลุกผมคืนเงินทอนให้พร้อมพร้อมดอกเบี้ยที่คุณควรได้รับแล้วมหาเศรษฐีหนุ่มโน้มตัวลงมาจนใบหน้าห่างกันเพียงคืบดวงตาคมกริบของเขาจ้องมองลึกเข้าไปในดวงตาที่สิ้นหวังของอดีตสามีเขาเอ่ยประโยคสุดท้ายที่จะไขปริศนาที่ค้างคาใจมาตลอด5 ปีเรื่องที่คุณเคยอาละวาดว่าลูกชายฝาแฝดหน้าตาไม่เหมือนคุณและกล่าวหาว่าเธอคบชู้สู่ชายจนต้องไล่ตะเพิดออกจากบ้านลองแหกตาดูใบหน้าของผมให้ชัดๆสิเด็กพวกนั้นหน้าตาเหมือนผมเพราะผมเป็นลุงแท้ๆของพวกเขาผู้หญิงที่คุณดูถูกเหยียดหยามคือน้องสาวคนเดียวของตระกูลแล้วคุณไม่ได้แค่ทิ้งภรรยาที่แสนดีไปอย่างไม่มีวันกลับแต่คุณเพิ่งจะโยนทายาทคนเดียวของคุณทิ้งไปพร้อมพร้อมกับความโง่เขลาความจริงที่ได้รับรู้เปรียบเสมือนมีที่กรีดลุกลงกลางหัวใจเขาทรุดตัวลงกองกับพื้นพรมอย่างหมดอาลัยตายอยากเสียงร้องไห้โหยหวนด้วยความเจ็บปวดดังไล่หลังขบวนผู้ชนะที่เดินจากไปทิ้งให้เขาจมอยู่กับความมืดมิดในวันที่สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปตลอดกาล